มันคือเงินเก็บทั้งชีวิตดูดิ
นี่ผมไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย
Yeah.
พี่เคยมีแวบไหมว่าฉันอาจจะไม่เหลืออะไรเลยหลังจากนี้มันมีแวบไหม
Yes.
มี
แน่นอน
นึกถึงลูกภรรยาครอบครัว ก็คือวันนั้นก็คือเทหมดหน้าตัก
WoodyFM สนับสนุนโดย Sleep D สเปรย์หอมกล่อมนอน หมดปัญหาการนอนด้วยปลายนิ้ว แค่ฉีดก็หลับยาวเต็มอิ่ม นอนดีชีวิตดี สั่งซื้อได้ที่ Line @wando123
พี่บอยตั้งแต่ทำละคร Exact มาก็ต้องยอมรับว่าวันนั้นมันจะมีความแบบเข้าถึงยากนิดนึงสำหรับแมสในวันนั้นเนาะ แต่พอวันหนึ่งวันเนี่ยมันขึ้นมาแซงช่องอื่นๆ
จะบอกง่ายๆว่าเราไม่ยึดติดเพราะโลกมันเปลี่ยนไป เราต้องทำละครให้คนสมัยนี้ดู ตัวละครที่จะ attractive กับเขา นางเอกโง่ไม่ได้แล้วไงสมัยนี้ ถ้าละครไทยสมัยนี้นางเอกโง่คนดูเปลี่ยนช่อง คือคุณอย่าลืมว่าละครมันเป็น reflection ของสังคมในแต่ละยุคนะเพราะฉะนั้น logic ของตัวละครมันจะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนพระเอกต้องยอมเพราะฉันเป็นคนดีฉันไม่สู้พอสอนนี้คนบอกโง่
<laughs> เรามาคุยเรื่องของวิธีการทำงานหน่อยดีกว่าเห็นอะไรในตัวเองที่เปลี่ยนไปบ้างในแง่ของการบริหารชีวิตบริหารงานพี่บอย
ไม่ยึดติด เปิดกว้าง ไม่เสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง อะไรผ่านๆไปได้บ้างก็ผ่านๆไป Secret to success คือรู้ว่าคุณรู้อะไร และรู้ด้วยว่าคุณไม่รู้อะไร แต่ถ้าเผื่ออยู่ต้องทำในสิ่งที่คุณไม่รู้ ไปหาคนอื่นมาทำ มันไม่ต้องรู้ทุกอย่างนี่ว่าชีวิตคนเรามันไม่ต้องทำเป็นทั้งหมดว่า ไปหาคนที่เก่งๆที่เขามีประวัติที่ดีแล้วก็มาทำกับเราสิ อันนี้แหละแต่ในขณะเดียวกันในความเปิดกว้างเราก็ต้องกลับมา QC แล้วมาดูว่า target ของเราหรือ community ของเราเขารับไหม มันต้องกลับมาดูไม่ใช่เปิดกว้างแล้วก็เปิดไปหมดแล้วก็สุดท้ายก็อะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่ใช่เพราะนั้นมันคือการ balance
การที่ ONE ได้มีโอกาส listed หรือว่าเข้าตลาดเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เข้าแล้ว
ก็ดีครับอาจจะหนักขึ้นมาหน่อยเพราะว่าความรับผิดชอบมันมากขึ้นวันแรกที่เข้าตลาดเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่า โอ้ยงานที่ทำมาเรียบร้อยแล้วจบลงบอกว่าอ๋อไม่ใช่จบครับมันเริ่มต้นใหม่ครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อก่อนนายผมคือผู้ถือหุ้นไม่กี่คนแต่ตอนนี้นายผมคือผู้ถือหุ้นเป็นพัน เพราะฉะนั้นมีอะไรอย่างนี้ขึ้นความรับผิดชอบมันมากขึ้นอยู่แล้ว
เมื่อ10 ปีที่แล้วเรานึกถึงภาพนี้ไหม
ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะต้องทำบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แต่ว่าพอในวันที่เราต้องมาร่วมลงทุนใน ONE เนี่ย ยังไงก็ต้องเข้า ถ้าย้อนไปนะเมื่อประมาณปี 1415 พอได้ช่องมาไม่กี่เดือนมั้ง ก็จะกลายเป็นเนี่ย digital disruption แล้วคนก็บอกโอ้ยพวกที่ได้ช่องมานี่โง่แล้ว
อืม
แย่แล้ว
อืม
<laughs> คุณเจ๊งแน่ <laughs> นะ
แต่ยอมรับไหมว่าตอนนั้นแอบหวั่นๆบ้าง
อ๋อแน่นอนสิอันนั้นก็ต้องแน่นอนสิครับแต่ว่าโอเคแน่นอนคนดูน้อยลงแหละแต่เราก็มีความเชื่อมั่นว่ายังไงทีวีก็ยังอยู่แต่เราจะหารายได้อะไรเพิ่มเข้ามาทำให้เราย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆเราเป็นใครวะ เราเป็นคนทำคอนเทนต์ไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ย distribution channel ต่างๆที่มันมีเพิ่มขึ้นมากขึ้นในโลกออนไลน์ที่บอกว่า มันเต็มไปหมดเนี่ยมันกลายว่ามันมีโอกาสเพิ่มขึ้น
อืม
มันก็เลยเป็นการหาอย่างอื่นมาเพิ่มมาเสริมไม่ใช่แค่ just ช่องทีวีและนั่นคือ The One Enterprise ที่ เราไม่ใช่แค่ช่องทีวี
มันจะมีอะไรสนุกสนุกเกิดขึ้นบ้างหรือว่ามีอะไรใช้คำว่ายิ่งใหญ่ก็ได้เพราะว่าแต่ละอย่างที่พี่บอยจับมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงวงการเสมอ
ก็ต้องบอกนะว่าพอมันมีโอกาสมากขึ้นมันเอื้อให้เราสามารถทำอะไรได้ แตกต่างมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนถ้าเกิดเวลาเราจะทำละครโทรทัศน์สักเรื่องเราก็จะต้องดูแล้วว่ามันจะได้เรตติ้งไหมวะ
อืม
แล้วถ้าจะได้เรตติ้งเนี่ยมันต้องยังไงอ๋อมันก็ต้องตรงไปตรงมาเนาะมีอะไรที่มันเท่ๆก็บางทีก็ไม่ได้เรตติ้งหรอกมันก็ได้แต่ความเท่แต่มันก็ไม่ได้เรตติ้งถ้าโกรธก็ต้องตาถลนพูดตรงๆอ่ะถูกว่า
อืมอืม
ไม่ใช่อะไรเพราะมันมองไม่เห็นวู้ดดี้
<laughs> อืม
จอทีวีเมื่อก่อนจอมันเล็กแล้วก็ภาพก็ไม่ชัดไง
เราเข้าใจว่ามันเป็น culture ของเราที่ overacting สรุปว่าจริงๆพอเราศึกษาลงไปมันเป็นเรื่องของ technical ที่ทำให้
ไม่ใช่
acting มันเป็นอย่างนั้นเหรอพี่
ถูกต้องก็จอ
อ๋อ
คนชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปจอก็แค่นี้เองอะแล้วบางทีก็สัญญาณก็ไม่ชัดถูกเปล่าดูไปทำกับผัดกับข้าวไปอย่างเงี้ยมันจะรู้เรื่องได้ยังไงถ้าคุณไม่ตาถลนก็จะรู้ได้ไงว่าตัวละครโกรธอยู่ แต่พอมันมีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยโอเคถึงแม้จอจะ อาจจะเล็กลงเพราะดูจากโทรศัพท์นะแต่ยิ่งจอเล็กลงคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเขา concentrate
อืม
เขาก็ต้องดูอย่างนี้ไงเขาถึงจะเห็นไงแต่ภาพมันชัดเพราะมัน HD
อืม
มันชัดปุ๊บคราวนี้เราก็บอก ตัวละครเวลาโกรธคุณไม่ต้องตาถลนก็ได้คนดูจะรู้สึกได้ว่าคุณโกรธ
อืม
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นความธรรมชาติของการแสดงมันมีเพิ่มมากขึ้น มันแปลว่าอะไร มันแปลว่ามันมีความสากลได้มากขึ้นหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันมีความสากลได้มากขึ้น opportunity มันมากขึ้นโลกมันแคบลงมันมีความออนไลน์เข้ามาเราเป็น content creator อย่างที่บอกไม่ใช่แค่ช่องทีวีเราเป็น content creator เราก็เลยสามารถที่จะผลิตคอนเทนต์ที่คิดว่ามันจะไปเข้าตา ต่างชาติได้มากขึ้น ถ้าให้พูดกันภาษาบ้านๆคือเรา go inter ได้ง่ายขึ้นน่ะ
อืม
แล้วเราก็ทำมาแล้วแล้วเนี่ยอย่าง Girl from Nowhere เนี่ย Nano เนี่ยก็ได้รางวัล อะไรต่างๆมากมายในปีที่ผ่านมานะครับ International Awards โอ้โหมันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ต้องบอกเลยพูดตรงๆว่าขอบคุณเกาหลีใต้นะที่มีทั้ง Squid Game หรือว่า BTS หรืออะไรต่างๆหรือ
อืมอืม
Parasite นะฮะที่เขาเปิดตลาดเอเชียให้กับชาวโลกได้เห็นนะทำให้คนเนี่ยหันมามองในเอเชีย แล้วก็ให้พูดกันตรงๆอ่ะ จากเกาหลีใต้แล้วเขามองที่ไหนอีกอ่ะ next step เขาก็ต้องมองมาที่ไทยอ่ะเพราะเราก็ทำคอนเทนต์ที่เข้าตาคนนอกประเทศได้อยู่เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเรามี opportunity
มองย้อนกลับไปนึกถึงวันที่มันเปี่ยมสุขที่สุดหนึ่งวันในชีวิตพี่บอยจะนึกถึงช่วงเวลาไหน
อาจจะก่อนที่จะประมูลช่องทีวีด้วยซ้ำ
อืม
ตอนนั้นผมดูแลบริษัท Exact แล้วก็บริษัท Scenario ณตอนนั้นผมคิดว่าเราก็มีความสุขกับการผลิตคอนเทนต์ทำละครทำซีรีส์ทำละครเวทีทำซิทคอม ทำคอนเสิร์ตเรามีความเราสนุกอะแต่พอมันเกิด Digital Disruption ขึ้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นโอ้ยตายแล้วฝุ่นตลบ อันนั้นอะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากในชีวิต มันเป็นจังหวะการตัดสินใจที่มันหนักมากนะ ก็มีการพูดคุยกับทาง GMM นะครับผมบอกว่า มันต้องลงแล้วครับ ไม่งั้นตกรถไฟนะแต่มันเสี่ยงมากนะ มันลงทุนสูงมากนะทางแกรมมี่ก็ยังมีความกล้าๆกลัวๆจนมีคำถามว่าแบบมาร่วมลงทุนกันไหมล่ะ ผมก็บอกเอา
อืม
แต่ว่ามันก็ลงทุนสูงจริงๆนะ <laughs> มันก็ต้องกู้หนี้ยืมสินนะมันก็ไปกู้แบงค์นะมีผู้ใหญ่ที่เป็นทางการเงินเขาบอกว่าเฮ้ยคุณแน่ใจเหรอ นี่มัน your life saving อ่ะ ผมก็ตัดสินใจหนักมากนะตอนนั้น คือการที่เราเป็น production company อยู่เฉยๆ นะครับ มีทีมงานเต็มไปหมดเลย แล้วก็เรามีความเชื่อว่าเราลงทุนแล้วมันจะดี แต่มันก็โอกาสที่มันจะ success มันก็ ไม่ได้เยอะนะตอนนั้น แต่ถ้าเราไม่ลงทุนมันจะเกิดอะไรขึ้น เราจะไปต่อในวงการนี้ได้ไหม แล้วมันไม่ใช่แค่เรานะมันลูกน้องอีกต้องไม่รู้เท่าไหร่หลายๆคน ผมมี option อยู่2 option ผมลงทุน อ่ะแล้วก็ไปกันต่อ กับอีก option หนึ่งก็คือ เฮ้ย แยกย้าย ดีใจที่รู้จักกัน เราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมก็เลยเลือก option ที่ว่าอ่ะมา ทำกันต่อเราอยู่ด้วยกัน
บอยทำไมถึงเสียน้ำตาเวลาพูดถึงเรื่องนี้
มันคือเงินเก็บทั้งชีวิตดูดี
นี่ผมไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย
Yeah.
พี่เคยมีแวบไหมว่าฉันอาจจะไม่เหลืออะไรเลยหลังจากนี้มันมีแวบไหม
Yes.
มี
แน่นอน
นึกถึงลูกภรรยาครอบครัว ก็คือวันนั้นก็คือเทหมดหน้าตัก
ใช่
ว่าดีใจที่พี่ยังนั่งอยู่ตรงหน้าผมในวันนี้ <laughs> ดีใจที่ถกลเกียรติยังอยู่กับเราวันนั้นบอกผมสิว่าไอ้พลังที่เราตัดสินใจนอกเหนือจากลูกน้องทีมงานแล้วเราจะต้องเตรียมตัวยังไงแล้วเราจะต้องมีใจแบบไหนที่จะต้องตัดสินใจพี่บอย
คือผมยังเชื่อในพลังในการทำงานของผมและทีม ผมยังเชื่อในวิสัยทัศน์ ผมยังเชื่อใน วิธีคิด และผมยังเชื่อใน passion และผมยังเชื่อในพลังของการที่จะเดินต่อ ไม่รู้บอกไม่ถูกเราบางทีเราตัดสินใจด้วยความ hunch ด้วยความเชื่ออะไรบางอย่างก็ไม่รู้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่อย่างที่บอกไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆอ่ะมันก็ต้องมี reality มา support ด้วยอ่ะแล้วผมคิดว่า reality ของผมที่มองไปมันก็คือรู้สึกได้ถึง ศักยภาพแล้วก็ความสามารถของคนที่อยู่ในทีมทุกคนที่ยังมีแรงที่จะไปต่อด้วยกัน
พูดถึงเรื่องของทีมการทำงานโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์พี่เนี่ยมันปรับไปเยอะมากเยอะมากอยากให้พี่คุยเรื่องอารมณ์ของมนุษย์นิดหนึ่งในการทำงาน
นิ่งมากขึ้นนะแต่ถามว่ามันมีระเบิดลงอยู่ประปรายบ้างไหมก็คงมีบ้าง มันเป็นปกติอยู่แล้วแต่คงไม่ได้บ่อยเท่าเมื่อก่อนเป็นคนพูดเสียงดังด้วยไงใช่ไหมพออะไรอย่างเงี้ยคนบางทีก็จะกลัว
ปี๊ดง่ายเรื่องอะไรผมอยากรู้ในแง่ของงานเหรอ
บอกไปแล้วคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มีอะไรกลับมา อันเนี้ยเป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก
<laughs> แล้วพี่จะ
เอ๊ะอันนี้เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอทำไมต้องมาถามอีกวะเอ๊ะทำไมตรงนี้ ขมอนบ้านไกลเวลาน้อยอ่ะ <laughs> ใช่ไหมก็ตกลงกันแล้วนี่ทำไมต้องมากลับกันอีกอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะต้องสรุปเป็นความรู้สึกของบอย ถกลเกียรติในวันนี้ในการเป็นพ่อของลูก ในการเป็นหัวหน้าขององค์กรในการเป็นครีเอเตอร์คนหนึ่งเนี่ยพี่สรุปให้ผมฟังได้ไหมครับว่าวันนี้บอย ถกลเกียรติ คืออะไร
ก็น่าจะยังเป็นคนที่เรียนรู้ไม่รู้จบ ใช้สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาตลอดให้เป็นประโยชน์ต่อปัจจุบันและก็อนาคตมีทั้ง passion ที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็มีทั้งความเข้าใจที่จะยอมรับสิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่ามันคือการ balance ทุกสิ่งที่พูดมาเราต้อง balance ให้ได้
มีความสุขได้รับแรงบันดาลใจมีความตื่นเต้น ลุ้นระทึกมีความเข้าใจทุกครั้งที่ได้คุยกับพี่บอยขอบคุณมากที่มาร่วม WOODYFM ในวันนี้นะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
WoodyFM สนับสนุนโดย Sleep D สเปรย์หอมกล่อมนอน หมดปัญหาการนอนด้วยปลายนิ้ว แค่ฉีดก็หลับยาวเต็มอิ่ม นอนดีชีวิตดี สั่งซื้อได้ที่ Line @wando123